ใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ ก็จะขอพาท่านผู้ชมค่ะ ไปกราบขอพรพระนะคะ ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงค่ะ ซึ่งเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวของจังหวัดนครปฐมนะคะ มีองค์พระที่ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันและกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้และมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ร่วมสวดมนต์บูชาพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าเพื่อสุขภาพประจำปีเจ็ดวันเจ็ดคืนวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุขวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมสวดมนต์บูชาและรำถวายเนื่องในวันครบรอบการสร้างพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าและพระแม่กวนอิมและน้อมระลึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสอบถามรายละเอียดวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด แปด ค่ะ